โอ้ยตรงอีแตงนี่
แขนให้จับดีบ่ยอมแขน โหดโพ โอ้
โอ้ย เอาพอสลบเลยนะ เอาพอสลบเลย นี่ เออเอาแพงพอประมาณนี้อ่ะก็ เอ้ยมินนี่แพงพอมานี่ โหแพงทั้งปี
ขึ้นแล้วอ่ะ
ป้า ฟันมาน้อยเดี๋ยวบ้า เราเรียกว่ามาเด้อหมูได้เลยนะ มาเด้อหมูไว้ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
โอ้ มามาเด้อหมูก่อน มาเบิ่งนี่ไผนี่นะ ไผนี่นะ
เมื่อยนะโอ้จะคืนว่าการ์ตูนยังวะ
กระตุนอันแรบบี้นะหัวยองยองอะ
แฮปปี้วะ แฮปปี้ น่ะ ดื้อดื้อเนาะ ก็คิดว่าจังได หนึ่งสองสาม action โอ้
โอ้ย
หัวพอถ่ายคลิปแลดมาเบิ่งแล้ว
เห็นอะไรนะ
คือโบแคนจะดีผ่านนะฮะ ฮะ คือโบแคนจะดี
โอ้ยตรงอีแตงนี่
แขนให้จะดีบ่ยอมแขน โหดโพ โอ้
โอ้ย ห้องดัง
เอาพี่น้องเลยเนาะ โดนแล้วบ่ได้ถ่ายคลิปกับลูกสาวบ่ได้ถ่ายคลิปน้องมินนี่ ให้ เอฟ ซี หรือว่าพ่อแม่พี่น้องป้าลุง ได้เบิ่ง ดื้อขณะพี่น้องเนาะกว่าสิหลับสินอนแต่ละมื้อ ตีพ่อตีแม่ก็เก่งโห
อย่า เอ๊ะเอ๊ะ
แถมตอนนี้นี่ปากเปื่อยอีกนี่
เฮ้ย อยากกินนะ
เพ้นแขวก็แดงคนบ่พัดแขว เข่าก็บ่ยอมกิน
มามามามึงจะเอาหมูเด้งไปโขกก่อน
แล้วก็เจ็บท้องอีกพี่น้องโอ้ย
โอ้
อืม
โอ้
มาพอขอมาตัวนี้มา
หัวรุดเลย
เออมามา มา
เอามาแพงกันไหมกันแพงกันไหมกันมาเร็ว
อ้าวอ้าวสบายดีป่ะลุงไว้ลืมแล้วลืมแล้วฮะ
ๆสบายดีปะลุงเร็วๆ
อ้าวสบายดีไว้สบายดีไว้
สบายดีปะลุง
โอ
เอาแพงกัน้ไหมกันแพงกันไหมกันเร็วๆแพงกับจุ๊บแพงจุ๊บก่อนแพงจุ๊บ
สบายดีสบายดีจับดีคุณ
เออ เออ
ปั่นใส่แล้ววะ มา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 ตัวนี้มา
เออเออ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าตีแม่ มาของพ่อตัวนี้
บาปตีไหมเออ
เอ อเดี๋ยวเอาเถอะเอา
เออแม่บ่เจ็บแม่บ่เจ็บ
เอาเอาเดี๋ยวฉันให้แม่คล้องให้ไหม
แม่บ่เจ็บ มาแม่ห้องใช่ไหมแม่
เอาเอา คล้อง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 
โอ้น้องพี่น้องเอ้ยสบายดี
โดย
ติ่นกับลูกสาวมาแม่คล้องกันเลยว่าแม่
เออคล้องไหมคล้องไหม
เอาแม่คล้องให้
เออพี่ไม่ให้ได้ฮะ
อืม
เออ
เออพระลุงไม่ให้บลูไอ้ใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อทุบบาย ให้แล้วบาย
เออเออไม่ให้เออไม่ให้แม่บ่เห็นเลย
เออ
เอามา
เออเออเอาเอาเอาส่งคืนจ้ะ
เอา ลูกก็บ่เอาเลย
อุ้ยโอ้ย
เจ๊ได้ตัวไหนจ๊ะได้หมูแดงอีกละ
อืม
ได้หมูแดงอีกละเนี่ยอันนี้
น้ำตาคู่เพื่อยพูน
กินนะเออเออกินเลยจะกินเลยกินเลย กินนอนจ้ะกินนอนจ้ะกินนอนจ้ะ
เนาะ ดื้อขนาดพี่น้องเลยเนาะ
อ่าโก้โก้อ่าเห็นนะ
โห วีวันที่ประเด็น้
โอ ยหมูมันดื้อ
เชียงเชียงเชียง เอออะตุ๊ตุ๊ตุ๊เก่งเก่งตะกะตึงตึงเออหมูเด้งดมแก้มตุ้ยเออตุ้ยเออนั่นอะตุ้ยอะตุ้ย
ยกมือขึ้นได้เหรอ ไปหาขลุ่นแถวเทิงหัวกะนั่นมันเลยนะขันนะ
อืม ปลวงควงเคียงโอ
ไปหาขลุ่นขันน่ะน่ะ
้ยดื้ออะไร
อืม
<laughs> โดยพี่น้องเนาะได้กะกะทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูสุคนพี่น้องเลย อ่ามาพบมาพ่อเนาะกับทางช่องพ่อน้องมินนี่ชาแนลคือเก่าพี่น้องเนาะถือว่าโดนเติบแล้วไปลงคลิปพี่น้องเลย อ่า
อืมไปลูกกันนะ
แม่ปลาลุงเพิ่นเบิ่งอยู่ฮะ
บ่
ปลาลุงเพิ่นเบิ่งอยู่
บ่
จังซั่นเลย
ไม่ใช่
จังซั่นเลยพ่อสิเปลี่ยนชื่อช่องให้แล้วพากันถ่ายคลิปเด้อกับแม่เด้อ
ยิ้มหวานได้ไหมลูก
เด้อ
ยิ้มหวานให้ป้าลุงเบิ่งไหม
หาเงินช่วยกันเด้อบดเงินซื้อนมเดี๋ยวนี้บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว
แน่นมก็สิเบิดเรือแพ็คเรืออันทงเดียวนึงนี่
นมเก่งๆบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้วหรือว่าสิไปขายเถอะแค่จีนบ่ไปบ่ฮะไปบ่ไปขายเถอะแค่จีน
พออาทิตย์นี้เพิ่นกินนมเป็นหลักเลย
ฮะ โอ้
อืม
ดื้อดีเลยพี่น้องเนาะ
ความดื้อสุดๆอืมอืม อย่าไปเฮ็ดเมียนจบดีคันนะโอ
เบิ้ง โอ้
ล่ม้มาเลย
โธ่ หมุนไปเลย ลืมเครื่องข้างผู้
เอาไปขุบเพิ่นจังใดนั่นนะ
เฮียสะพี่น้องเนาะเอ้า
เด้งนะ
บ่
คัน <laughs> น้ำตาก็ย่อยโปกอยู่ เออเฮ็ดกิ๊กจักก็พอแล้วใช้เฮ็ดมากิ๊กจักด้วยฮะ บุญตีนนำรีอยู่แต่เช้า
มึงให้ขี้เกียจบ่ ขี้เกียจขี้เกียจบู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 
ใช่ดอกจิเกียมเด้
ขี้เกียจ
ใช่จิเกียมได้หรอฮะ
ไปป้าก็เด้อ
เนาะ เอ้า พอหาย <laughs> ใช่พอได้หรอ จ๊ะ เออตึงตึงเออกิ๊กจะกิ๊กจะพอหรอ โดได้พอใครเบิ่งเปิดเบิ่งดู ใช่แล้ว เออเปิดเบิ่งเออพอหายเออพอเสียไปใช่แล้ว จ๊ะ พอเอ้ยจ๊ะแน่ จ๊ะ <laughs> เออเห็ดซนเห็ดชนควายเห็ดชนควาย เห็ดชนควายตึม
อืม
เพิ่นอยากเอาอันผ้าห่มปกหน้า
กลัวจะได้นอนแต่ละมื้อนี่เว้ย
ใช่แล้ว เงาไปจ้ะ
เงา
ใช่
เอาไว้เออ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 เอาไว้
ว่า ของจะคอบ่
เออสลบ
ของจะคอบ่ มากินบ่ตี สั่นมือตีหมุนเป็นเป็นเท่าใด อ้าวเห็นได้ไหมนี่ เอาพอคนที่ลบไปเอา <laughs> เอาก่อนเอาพอก่อนเอาพอ เออก่อนเอาพอหรอก ก่อนเอาพอเด้อ ยิกหู ยิก เป็นอันตินี่ เอาพอสลบแล้วนะ เอาพอสลบเลย นี่ เอาแพงพอประมาณนี้ เอ้ยมินี่แพงพอมานี่ โอ้แพง
คืนแล้ว
ป้า
อ๋อคืนแล้ว
สั่นมือใส่กกหูเลย จะเหมือนดื้อ ตีหมูนะบ่แม่นว่าเอาฝ่ามือเดี๋ยวเอาสันมือนะมันก็เจ็บเลย ยิกดังมันเถาจะเลือดเนาะ ความดื้อความเก่ง หัวเป็นเขาควายเลย เช็ดไปดิโดนลมเช็ด อารมณ์ดีๆแล้ว
หน่อย
เนี่ยพบป่ะยอมป่ะ ยอมเลย
ยอมเพื่อสินอนแต่ละมื้อนี่
แปดโมงครึ่งยังมานอนอยู่เลย
เบิ่งพอสิวานเฮ
เช็ดไปดิเช็ดไปดิเอาพอวันเฮีย เช็ดไปดิ
เอา ครับ โอ้
วันไหมวันไหม
หนึ่ง
วันเอาปลาใหญ่นี่
สองสามปึ๊บ
จ้ะ เบิ่งอยู่ด้วย หายตัวเอามินี่หายตัว จ้ะ เบิ่งคักแท้ เอาใช่เลย เช็ดเรียบร้อยปลาตัวใหญ่เขาเฮเรียบร้อย กี้ กี้ จ้ะทั้งพี่ลูกมินี่เอ้ย จ้ะ เอ้า เอาหาทางออกเองมาเนี่ย เอาใช่ดอก เออเบิ่งแมวให้พอเด้ จ้ะ กี้จ้ะเอาพอหาย ใช่พอ ใช่พอ เออพอหายนะเอิญหาดูพอ เอิญพอดูใช่พอไปใส่เออซองหาเห็นว่าพออยู่หันบ่ซองหา <laughs> ใส่เอ้าหาก็บ่เห็น <laughs> ซองหาพอ
ตบมือเออตบมือ
บ่เห็นพอตบมือแปะๆซองหาพอแล้วพอผมอะ
โอ้ย
ระวังไงถ่วนลงนี่เลยลูก ใช่ได้ป่ะนี่ แม่พอรับปะ เออบ่ให้รับ บ่ให้รับอากิจะกิจะ เออกวบมา อืม โอ้ยความดื้อความมึน กิจะ
จ้ะเอ
จะ
โอ้
<laughs> กิ จะ เอ้ย เอาโดนพยายามมาโดนพยายามมา เนี่ยพอนอนปะนั่นเนี่ย เอ้ยจีจีจีตกได้หรอ ไปใช่ ไปใช่ โดย เอาไปหยัดผมพอไปหยัดผมพอ หยัดผมพอเลย ขอเอามาสิ เขาอยากได้ผ้าห่มไม่ใช่หรอ บอกพอไหม นี่เจ้าคอบ่สันโอ้ ทั้งสันมือทั้งโยมอย่าตีพ่อก็หรอก คนยังตีแต่หมูเบิ่งหัวกระจุกอยู่นี่ฮะ ผมผมจุกหล่นเลยเนี่ยนะ ฮะ เฮ็ดพี่ชามาเนี่ย เป็นพัดลม ว้า ความดื้อ
อ้าวพอสินวดให้เนี่ย อ่ะ เอานวดนวด
เอ้าเจ็ดบ่ดีโดนลมเจ็ด
อือ
อืม
พอแบบน้ำปาก
พายพาเห็นนั่นนั่นนั่นหรอ
โอ้พอแบบน้ำปาก
บอกแบบนั้นค่ะ
น่ะพอไปป้า
โอ้ตีพอนะคะแท้
เออ เออเออเออฉันพอไปป้า
ยาหรอ เนี่ยเฮ็ดพอไว้ปะเอาบ่มีหมูลิ้นนะวันนี้
บ่ เออเออเออพอไปป้าพออ่ะ เออ เออเออพอไปป้า เอาไปตีอ่ะ
อืมเฮ็ดติให้ เอ้า เฮ็ดหยังโลแล้วนะ ฮะ ทำไปเพื่ออะไร โอ้คนขี้ดื้อเอ้ยเอาเอาเอาเช็ดเช็ดเอาไหมยะ หัวซักมาเนี่ย เอาปุ๊บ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  หัวซักลงเตียงได้หรอตึมงวยตึม กิ่งอีหลักอีเรือเพื่อสินอนมดบ่อน เอาพอหาย ใช่หรอก โอ้เพื่อสิรับสินอนจักโมงนะแปดโมงครึ่งยังไม่ได้นอนเลยนะ สองทุ่มกว่าเลย จ้า
มีฉันพอจะหมูเด้งไปขายเด้อ
เอ้า เอาหมูเด้งขี่หลังไปนะ
ฉันพอเอามันไปขายเด้อ
เอา โอ้ อักแพงหมูเด้งลงแพงหมูเด้ง เออก่อนเอาหมูเด้งเนาะ เออ ใช่หรอกเห็นบ่จิเกียมจิเกียมอีหล่ะเด้ เนี่ยมาจิเกียมเนาะหรอ จิเกียมอยู่ไสเนาะมีจิเกียมอยู่บ่นี่
ดื้อก็ดื้อพี่น้องเนาะตีตีก็ตีแห้งแห้ง วัดโปะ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 
เห็นบ่ดังแม่เฒ่าวีกเลยนะเลือดจนออก
ครบอีก
คบกับเก่งตีก็เก่ง ความดื้อ ไม่ให้หรอก ผู้เอาในที่รับก่อนเลย
บ่ได้มีผู้ใดบอกบ่ได้มีผู้ใดสอนนะเฮ็ดเป็นเอง
อย่า เฮ้ยพี่จ้าเนี่ยจ้ะ เออ
ยายจากเบิ่งการ์ตูนฟังเพลงเมื่อกี้นี่
อ้าว อ่ะยืนดูยืนยืนโชว์ปลาลงดูลูกอีหล่ายืนดูเอ
เออยืน
อยืนขึ้นดีๆลูก
ลุกขึ้นดิ
จ้างจ้ะอย่าดิ
เห็นยังเห็นยัง
เออใจนั้น ยืนดีๆเร็วๆยืนจังจ้าไหม
เออจะใช่พอแบบน้ำก่อน
ฮะดิ
พอแบบน้ำพอหลับพอนอน
เอาไว้พอ พอพายางไว้คันอีหล่ายืนขึ้นนะ
อืมอืมจะหมอนอนพอไปอาบน้ำอ่ะ ไปแบกอ่ะไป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 ลินหมากแบกไป
บ่ให้เอาอีกวันนี้
ไปลินหมากแบกไป
บ่
อืม
เอายาซะยาซะ
โอ้ ดื้อคักดื้อแน่ เอ้ย เดี๋ยวพ่อจะไปอาบน้ำป้าเด้อบายบายเด้อบายบายเด้อบายบายเป็นบ่
ไปปะลงกัน อะโถ ตกไงหรอมาปะลงกันมาปะลงกัน
บายบายบ่นั่นนั่นบายบายบ่ให้จับดีไว้
ตึม
บายบายจับดี
ยืนจับนี้ยืนจับนี้ยืนขึ้นอ่ะ เออเก่งเนี่ยตั้งไทย
โอ้
ตั้งไทยตั้งไทยตั้งไทยแล้วตบมือให้ไปแล้วตบมือให้ตัวเองก่อน
เออ เออ
ตบมือให้ตัวเองก่อน
เออ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
<laughs>
ไปหมูจับย่างกันเลยเฮียฟังค่ะเออตื่นโอ้คนขี้ทางไป
เออ
เอาเอาเอาหัวสักหัวเดียวเอาหลุมไปเดียว
เอา
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห นักก้นแล้วไป
มันนุ่มเนี่ยมันยืนหมดมันยืนหมดตรงคือยืนลง
อ่า
ใช่แล้ว
เบิ่งเกิด
เอาไงแบบมา
อ่า
เยอะ
อืม
เป็นหมูนเข้าใกล้ละตีหมูได้คน
ตีแล้วแหละฝ่ามือฟวดแล้วแหละ
ฝ่ามือ เอาไปอาบน้ำปลาก่อน ไปอาบน้ำปลาไม่นี่ก่อน
เช็ดแม่ไปอาบป้าละบัด
ทำเพิ่นบ่รับเสื้อเลยสิได้ไปอาบ
บ่ได้เบิ่งเบิ่งคือสิบ่ให้พี่น้องเนาะแต่ว่าตีแต่บ่ออกไปได้นี่
หาย ว่าบเลย เอา จักโมงสินอนมันนี่เก้าโมงเลยมันนี้
อย่าเฮ็ดโทรศัพท์แม่แตกฮะ
บ้านหมุนมือโทรศัพท์เลย <laughs> คือนานหมดฤทธิ์ทำอะไรนะนอนหลายเลยนอนเล่นหลายเลย ว่าไปแก้หัวตึงใช่ไหม แก้หัวตึงปะ เบิ่งเบิ่งเห็ดหัวยิงให้ปลาลงมาเลยไหมเบิ่งเห็ดหัวยิงให้มา เฮ้ยกีบอีหลาเห็ดเหียอะไร เว้ย มินี่ มินี่ไพ่นะ
เฮ้ย
มินี่ไพ่นะ ไพ่นะ เฮ้ย
<laughs>
ไพ่นะ เอ้า เอ้าไพ่หัวตึงนะ
เออ
จืดเดี๋ยวของโอ้ย
เอาไปนี่
ไพ่นะ เหมือนที่ว่ามินนี่นะ
อื
เฮ้ย เอ้ย
ม
นอนเบิ่งอีกเลย ไพ่นะ
ใครวะ
เฮ้ย ไพ่นะ
ใครวะหืม
เฮ้ย เป็นมินนี่หัวตึงอยู่บ่
ใครวะหูดังเป๊ะๆตาน้อย
เออบ่เห็นเลย เอ้าโหโหเอ้าเจ้าตึงอยู่ไหมแก
ไผไผไผ อ่ะอ่ะนั่นทูชาดู ทูชาไว้ทูชาไว้ ตุชา
สบายดีปะลุงหรือยังลูก
ตุชาไว้ตุชาไว้
ทุชา
เอ๊ะบัดใหญ่มาเฮ็ดบ่เป็นบาดนี้ เออโห
อืม น่ะ <laughs> โอ้พอกับตัวเองเอ้ย
มา
อืม
ถือใจ
อืม เอ้า ไพ่หัวตึงๆนะ
อื
ไพ่หัวตึงนะ
ม
<laughs>
อื
เอาคนว่าหมู่
ม อ่า
จะมันเหี่ยงบังคับแท้แล้ว
อืม
เอาว่าว่าดีๆว่าดีๆ จ๊ะ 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 จิ๊จ๊ะ เออ
<laughs>
ฟันมาน้อยเดี๋ยวบ้า เราเรียกว่ามาเด้อหมู่ได้เลยนะ มาเด้อหมู่ไว้ไว้
เออเดี๋ยวไอ้
โอ้ มามาเด้อหมู่ก่อน มาเบิ่งนี่ไผนี่นะ ไผนี่นะ
เมื่อนะโอ้จะคืนว่าการ์ตูนยังวะ
การ์ตูนอันแรบบี้นะ
แฮปปี้วะ
หัวยองยองอะ
แฮปปี้ <laughs> น่ะ ดื้อดื้อพี่น้องเนาะ ก็คิดว่าจังได
โอ้ เอ้ย เอ้ยเห็นไหมนอนมาไปเอาทูซ่าก่อนทูซ่า
อ่าตุจา
ทูซ่า ทูซ่าปลาลุงเหรอ
อ่าตุชางามไหมตุชางาม
ทูซ่าปลาลุงดีดี
ตุชางามไหม
ทูซ่า
ไงอะไรบ่อยากเฮ็ดบัดนี้
เอาทูซ่าปลาลุงไปไหม ทูซ่าปลาลุง
แม่ผมก็โอ้ย
โอ้หัวกระตึง
ตุชาไว้ตุชาไว้
เอ้ ย เอาไม่บอกให้ทูซ่าปลาลุงเห็นได้แล้วนะฮะ
ตุชาตุชาจะดี
อันนั้นน่ะมีแต่ชียืนนะมันเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวยืนก็ไม่ได้อ้าวคนกี่ทางได้ไหมเนี่ย
โอ้
โอ้
ว้าวมินี่มินี่มินี่ อู้หู
<laughs> ยายสา
โอ้
ยายสา
โอ้
มึงเนี่ยยายสานะ
โอ้ยทรงผม
หัวยองกระต้องเนี่ย
โอ้ยย่านดิ
ไพ่ก็ใส่วิก
โอ้โห
ผมกะล่อนค่ะกะล่อนแหน่เลย
ปวดโพพี่น้องเนาะ แม่ก็คือว่าบ่ได้หัวกูดพ่อก็คือว่าบ่ได้หัวกูด
ต้องมึง ปวดโพนะพี่น้อง
บัดได้ลูกหัวกูดบัดนี้แม่นบ่ลูกบ่ต้าอยู่บ่
ผมน้อง ยองกระตองอยู่
บาดนี้ฮะ บ่แม่นลูกกัน
ลูกไพ่เนี่ยนะฮะ
อันคนเก็บมามทางบ่จักบาดฮะ
ลูกไพ่เนี่ยนะ
แม่นบ่บาดนี้บ่แม่นนะนี่ แม่ก็หัวกูดพ่อพ่อก็บ่ได้หัวกูดแม่ก็บ่ได้หัวกูดบาด บัดมินี่หัวกูดเสียเลยเออ
อ่าโอ้ยหาวนอนเลย
หาแล้วบาทหนึงพี่น้องเนาะ
ลึกหนึ่ง กินนมมาแล้ว ฮะอยากกินนมนอนเออหมูเด้งอีหล่ะเออเอาไปใส่
อ่ะกอดนอนกอดนอนไป
เอาแม่เก็บไปกับบ่ได้ได้ไปเอามาอีกเลย เอาแพงหมูเด้งนอนค่ะ
อ่าแพงแพงแพงก่อนไหม
ตาตาเถือกเลย
แพงก่อน
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเออ
อ่า ตอนพระอาจารย์เนาะให้แต่บิดบริษนะ
ยังบ่จักนี่
เออวันนี้กูโอ้ยแพงมานี่
ปิด นอนกอดหมูเด้งวะ
อืม
อ่า โอ้ โอ้
อืมอืม
เอากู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 ตกได้หรอ
โอ้ อ่าลูกอันลูกมาทูชาก่อนบาทหนึ่งเอาไป
เดี๋ยวดิ โอ้โถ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 ตกเตียงหรอก
พูดกิ้งไปทั้งผู้
กินไปแล้วพุ่นกินไปดิ กินดีๆไปโทรศัพท์ปลาลงก่อนเลยนอนนะ
ทูชาไปทูชาไป
เลิกกันนะ เออโทรศัพท์ปลาลงก่อนหรอ
ทูชาไป
โทรศัพท์ปลาลงนอนนะ
เอาไว้
หลินอยู่ยังหลินอยู่สินอนมา
ฮะพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วพี่น้องเนาะจังใดก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนทางบอต้าเองก็ได้เนาะหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย
กล่อมเพิ่นนอน
ตามภาษาเด็กน้อยเพิ่นเรื่องเนาะจักสิว่าจังใดบอต้าเองก็ได้ จักห้องจักให้ดื้อก็น้ำนี้พี่น้องตีวงก็เก่งโอ้
เออไปไปไป กินนมนอนไป เอออยากนอนแล้ว
ย อ่าบ๊ายบายบ๊ายบาย
อยากนอนแล้วเอาไปไปปลุงอะ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเอาหัวหยองบ๊ายบาย
ไปปลุงดิดิ ไปไป บ๊ายบา
โอ
ย
้
คนขี้ดื้อ
อ่าโอเคสวัสดีพี่น้องเนาะค่อยพบไปเจอกับบอต้าในคลิปต่อไปพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
โอ้